เป็นวิดีโอที่เปียก
นี่อะไรวิดีโอหรือว่าอะไร
วิดีโอ
วาย
<laughs> สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคม
โซเชียลแซมครับ ที่ที่ที่นั่งลงไปอย่างนี้ไม่ใช่อะไร
เก็บพุง
อายผม แรง
ตอนนี้เราอยู่กันกลางทะเลครับ
นะครับลอยคออยู่ครับตอนนี้ลอยคออยู่ น้ำลึกมากโอ้ย
โอ้ จะจมแล้ว เมื่อกี้เห็นอะไรแป๊บๆ
ไม่ใช่ครับเมื่อกี้เป็น เป็นกล้ามทองครับ เป็นกล้าม
บักพี่เสื้อสมุดเด้อ
เป็นกล้าม จริงๆแล้วกูอยู่ใกล้มือคอหมูนะ
เราต้องอยู่มุมไกล เราต้องอยู่มุมไกล นี่ไงเราใส่กินยศไหม
เป็นยศ
โอ้โหกล้าโชว์
ไหนถ่ายมุมมาดิ เออเมื่อกี้เห็นของใหญ่ๆโตๆแล้วเห็นของก้างบ้างนะครับ <laughs> นี่คือของที่ อ่าไม่ดีนะครับมันผอมเกินไปมันก้างเกินไปนะครับ เออ เดี๋ยวเราดูของที่มัน มัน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 ดีนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ มันเป็นอย่างนี้ นี่อย่างนี้เลยนะครับ
โอ้พระเจ้า
เออพระเจ้า บ้าจริงนี่มันอะไรกันน่ะ
ใช่
ว้าว อะไรกันน่ะ นี่มันทะเลใช่ไหมน่ะ บ้าจริง
ไหนอ่ะ
แล นี่นี่ ว้าว มันไม่ใช่พุงใช่ไหม
นายเจ้า
อ่ะ
เป็นคลิปที่สมบุกสมบันมากครับ
เฮ้ย
ไม่มีใครกล้าทำ
ว้าว
เดี๋ยวตากล้องเราจะ
เจ็บมากอ่ะ
กำลังจะว่ายน้ำเข้าฝั่งนะครับ เราก็เอา ลงไปเล่นน้ำทะเลด้วยกันมา